พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาบอกเล่าถึงวิธีป้องกันไม่ให้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะ สามขั้นตอนที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือป้องกันไม่ให้สัตว์ที่เราเลี้ยงป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมวสัตว์กระรอกวัวควายที่เราเลี้ยงไว้หรือว่าสัตว์สี่ขาประเภทอื่นๆ ไม่ให้เป็นพิษสุนัขบ้าก็คือเลี้ยงดูเขาให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าปล่อยให้สัตว์อื่นมากัดเขา เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ไม่เป็นพิษสุนัขบ้า เขาก็จะไม่ไปทำร้ายคนอื่น เราก็จะไม่โดนกัดโดนข่วน อันที่สองเลยก็คือลดความเสี่ยงจากการถูกกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมว หรือว่าสัตว์สี่เท้าอื่นๆที่กัดเรานะคะ ถ้าเราไม่ถูกกัดเราก็ไม่มีโอกาสได้รับเชื้อนะคะ รวมทั้งถูกข่วนด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ถูกข่วนไม่ถูกกัดเราก็จะไม่มีปัญหาไม่ได้รับเชื้อบ้ามานะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือถ้าโดนกัดโดนข่วนแล้วก็ต้องรู้วิธีป้องกันรักษาให้รอดพ้นจากการเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะคะ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าต้องยึดหลักห้ายอนะคะ คาถาห้ายอกันกัด อย่าแย่ อย่าเหยียบ อย่าแยก อย่าหยิบ อย่ายุ่งนะคะ ห้าอย่างเลยนะคะ ยอที่หนึ่งนะคะ ก็คืออย่าแย่ อย่าไปทำให้สุนัขโมโหนะคะ บางตัวเขาอาจจะกำลังนอนอยู่ หรือว่าเขาอาจจะกำลังตั้งใจทำอะไรอยู่ ถ้าเราไปแย่ เขาอาจจะโมโหหันมางับ เราก็จะโดนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานนะ ที่ชอบเล่นกับสุนัข บางทีเขาอาจจะอยู่ในอารมณ์ไม่พร้อมเล่นนะคะ อันที่สองก็คืออย่าเหยียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหยียบหางเหยียบหัวเหยียบตัวเหยียบขา หรือว่าทำให้สุนัขตกใจเขาอาจจะหันมางับเราได้นะคะ ยอที่สามนะคะ ก็คืออย่าแยก ถ้าเห็นสุนัขกำลังกัดกันหรือกำลังขู่กันเราอย่าไปแยกนะคะ เขาอาจจะเห็นเราเป็นศัตรูหันมางับแผลเวอะหวะเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังโมโหอยู่ เขากำลังป้องกันตัวเองอยู่ อย่าไปแยกโดยที่เราไม่มีเครื่องมือป้องกันนะคะ ยอที่สี่นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเขากำลังกินอาหารอยู่ อย่าไปหยิบถาดข้าว อย่าไปหยิบจานอาหารจากเขา ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมว ถ้าเขาโมโห เขาอาจจะหวงอาหารอยู่นะคะ เขาอาจจะงับเราได้เหมือนกัน ยอที่ห้านะคะ ก็คืออย่าไปยุ่ง หรือไปเข้าใกล้กับสุนัขที่เราไม่รู้จัก หรือว่าไม่มีเจ้าของนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะดุร้ายกับเราไหม เขาอาจจะไม่ไว้ใจใครสักคน หรือเราอาจจะหน้าตาเหมือนกับคนที่เคยเตะเขาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คืออย่าไปยุ่งถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะ มีโอกาสเกิดอันตรายได้มากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ คาถาห้ายอ อย่าแย่ อย่าเหยียบ อย่าแยก อย่าหยิบ แล้วก็อย่ายุ่งนะคะ ท่องไว้ให้ขึ้นใจนะคะ จะได้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า วันนี้ก็ได้รู้วิธีป้องกันตน แล้วก็คาถา ห้ายอ อย่าลืมแนะนำกันให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็ให้คำแนะนำเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปดีๆจะได้แจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ